ผมแนะนำแล้วกัน ก็คือผมอยากให้ทุกคนต้องลองไปดู คลิปวิดีโอ pitching จากใครก็ได้นะครับ ลองดูบ่อยๆ แล้วเราคิดว่านั่นคืออะไรมันดียังไง เราควรที่จะปฏิบัติตัวอย่าง professional เหมือนที่เขาทำ จริงๆผมผมไม่ได้มองว่ามันไม่มันมีอะไรที่ไม่ควรทำนะ แต่ผมมองว่า ถ้าเราทำได้ดีกว่านี้มันมันคงดีเนาะ เช่นถ้าผมบอกได้เลยเป็นข้อๆนะ อย่างแรกคือคำว่า non word non word ก็คือคำที่มันไม่มีความหมายครับ เช่น หลายคนเวลาคิดไม่ออกอาจจะพูดว่า เออเออ แล้วก็ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว บางทีมันเล็กๆน้อยๆ แต่คำเหล่านี้มันแสดงให้เห็นถึงความไม่ professional ผมก็มีคำเหล่านั้น แล้วผมทำไง ผมซ้อมเอา ผมซ้อมจนผมจำได้ว่า สามสิบ วินาทีแรกต้องพูดอะไร ห้าสิบ วินาทีหลังต้องพูดอะไร คำเหล่านั้นจึงไม่เกิดขึ้นกับผม ทั้งๆที่จริงๆผมเป็นคนที่ติดคำเหล่านั้นนะ ดังนั้นผมมองว่ามันแก้ได้ด้วยการซ้อม แต่เรื่องที่ให้อภัยไม่ได้เลยสำหรับผม ก็คือเรื่องที่เราเตรียมตัวมาไม่ดีพอ ผมมีตัวอย่างนะครับว่าสมมุติวันนี้ผมบอกว่าผมพูดเก่งละ ผมพูดเก่งขึ้นกว่าแต่ก่อน ผมอาจจะสามารถด้นสดได้ พรีเซนเตอร์หรือนักนำเสนอหลายคนเนี่ย มีความสามารถในการด้นสดพูดเก่ง ก็เลยคิดว่าไม่ต้องเตรียมตัวมาก ซึ่งผมไม่อยากให้ทำอย่างนั้น รีฟินนะครับที่เป็นเว็บรีไฟแนนซ์บ้านปลดภาระหนี้สินเนาะ เรามีอยู่สไลด์หนึ่งที่บอกเขาว่า คนที่มาเป็นลูกค้าเราเนี่ยเขาสามารถลดหนี้ได้เดือนละประมาณ เจ็ดพัน บาท ซึ่งในสไลด์นั้นอ่ะมันก็แสดงให้เห็นเลยว่าจากคนที่เป็นหนี้อยู่หนี้เขาหายไปเดือนละ เจ็ดพัน ปีหนึ่งก็คือเกือบเกือบแปดประมาณ แปดหมื่น กว่าบาท สิ่งที่ผมทำคือนั่นคือตัวเลขของสไลด์ครับ แต่สิ่งที่เราเล่าล่ะ เรื่องเล่าของเราล่ะ วันแรกๆผมไม่เคยเตรียมตัวครับ ผมก็ไป present นี่นะครับลูกค้าเราประหยัดเงินได้ประมาณเดือนละ เจ็ดพัน บาท เจ็ดพัน บาทเนี่ยเขาสามารถทำอะไรก็ได้นะครับ เก็บเงินไปเที่ยวญี่ปุ่นยังได้เลย ดาวน์มอเตอร์ไซค์ใหม่เห็นไหมครับ หรือว่าซื้อของที่อยากได้ เห็นไหมครับ เจ็ดพัน นี้มีมูลค่ามาก จริงๆคำนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะ แต่พอผมได้มีเวลามานั่งคิดเนี่ยครับว่าพรุ่งนี้จะ present ยังไงให้มันดีที่สุด ผมก็กลับคิดว่า เอ๊ะ มันหาคำพูดที่มันดีกว่านี้แล้วมัน impact กว่านี้ได้นี่ ผมก็นั่งหาคำเหล่านั้น จนในที่สุดมันออกมาเป็น สคริปต์ที่ผมใช้จริง ก็คือเงินประมาณเกือบๆ หนึ่งหมื่น บาทที่เขาประหยัดได้ในแต่ละเดือนเนี่ยครับ มันอาจจะหมายถึงค่าเทอมการศึกษาของลูกเขา ค่ารักษาพยาบาล หรือแม้กระทั่งเงินออมเพื่อเกษียณอายุของคนทั้งครอบครัวเขาเลยก็ได้ เห็นไหมครับว่ามัน impact กว่า ทั้งๆที่จริงเนื้อหามันก็เหมือนกัน คือตัวเลข เจ็ดพัน บาท แต่เราใช้เวลาทุ่มเทในการเตรียมตัวมากกว่า ดังนั้นถ้าถามผมว่าอะไรคือสิ่งที่ไม่ควรทำ ผมตอบได้เลยว่าการไม่เตรียมตัวคือสิ่งที่ไม่ควรทำ คือทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการทำธุรกิจคือการแก้ปัญหาอะไรบางอย่าง ถ้าคนเหล่านั้นไม่มีปัญหา คุณไม่จำเป็นต้องสร้างธุรกิจ สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องพูดถึงปัญหาก่อน เหมือนที่เขาบอกว่าการทำสไลด์การทำ pitch อย่างแรกก็คือต้องพูดถึงปัญหาก็คือ problem แต่ผมเนี่ยไม่คิดว่า problem มันเพียงพอครับ ผมต้องการให้พูดว่ามันเป็น big problem ยังไง มันเป็นปัญหาที่มันใหญ่ยังไง ดังนั้นวันนี้ถ้าคุณไป pitch คุณอยากเป็นฮีโร่ คุณพูดถึงปัญหาของคุณแค่บางๆ ผมจะอินไหมฮะ ผมก็ไม่อิน คุณก็เป็นแค่ตำรวจจับโจรวิ่งราวคนหนึ่ง แต่ถ้าคุณทำให้ผมเชื่อได้ว่าปัญหานั้นน่ะคือปัญหาที่มันยิ่งใหญ่มาก คนทั่วโลกก็เจอ ถ้าใครแก้ปัญหานี้ได้นะเป็นฮีโร่แน่นอน แล้วคุณคือคนที่แก้ได้ ผมสิจะอยากฟังคุณมากขึ้น คุณอยากได้เงินเท่าไหร่เหรอ ถูกไหมฮะ นั่นคือปัญหาต้องมาก่อนอย่างแรก มีปัญหาเสร็จก็ต้องมีวิธีแก้ปัญหา แล้วปัญหาที่คุณว่ามันใหญ่ขนาดนั้นน่ะ คุณเอาอะไรมาแก้ปัญหาล่ะ แล้วมันจะดีกว่านั้น ถ้าคุณบอกผมได้ว่าทำไมคนอื่นเขาแก้ปัญหานี้ไม่ได้ คุณดีกว่าเขายังไง คุณลองนึกดูนะ ปัญหาใหญ่มาก คนทั้งโลกเจอหมด คนทั้งประเทศเจอหมด มีคุณคนเดียวที่แก้ได้ คนอื่นพยายามแก้แล้ว แต่ทำไม่ดีเท่าคุณ คุณคิดว่าผมจะให้เงินคุณไหม ผมก็ต้องอยากให้อยู่แล้ว ถูกไหมครับ นั่นคือข้อที่สอง อื่นๆ ผมมองว่ามันเป็น เป็น minor ละ เป็นข้อย่อยๆละ ว่าเราจะมีข้อมูลมา support ยังไง บางคนบอกโอ้ต้องมี market size มี market validation ผมบอกอย่างนี้นะครับ คำถามหลักมันคือสองข้อนี้แหละ ปัญหาคืออะไร วิธีแก้ปัญหาคืออะไร ข้อมูลต่างๆเหรอ มันเอามา support สองข้อนี้ไง ไหนตลาดใหญ่จริงเปล่า ผมไปเอา market size มาให้ดูครับ ขนาดของตลาดว่าคนไทยกำลังเจอปัญหานี้กี่คน เห็นไหม มันไม่มีสูตรสำเร็จนะครับ ว่าคุณจะเอาตัวเลขอะไรมา แต่ตัวเลขเหล่านั้นมันกำลังมาตอบโจทย์สองข้อนี้ หนึ่งคือปัญหาใหญ่แค่ไหน สอง คุณมีอะไรมาแก้ ข้อมูลอาจจะมา support ตรงนี้ครับ สิ่งที่คุณทำมาแก้มีสถิติว่ามันดีอย่างนี้ คนอื่น คู่แข่งรายอื่นที่เคยอยู่ในตลาดเขาแก้ปัญหาได้แค่นี้แค่นี้ เอาข้อมูลมาให้ผมดู สิ่งที่คุณทำไปแล้ว เอาไปลงตลาดมาแล้ว มีคนใช้มาแล้วเท่านี้เท่านี้ เอาตัวเลขมาให้ผมดู เดือนแรกคนใช้เท่านี้ครับ เดือนที่สองคนใช้เท่านี้ครับ เดือนที่สามคนใช้เท่านี้ครับ เพราะทุกคนเห็นว่าสิ่งที่คุณทำมันมีประโยชน์กับเขามากๆ มันจึงเติบโตเร็วขนาดนี้ เห็นไหมครับ ข้อมูลเหล่านี้ผมไม่ต้องบังคับคุณหรอก ถ้าคุณตอบได้ว่าสองข้อนี้คืออะไร เอาใจเขามาใส่ใจเรา ว่าคนฟังคุณโม้เสร็จ เขาจะเชื่อที่คุณโม้ได้ไง ก็เอาตัวเลขเหล่านี้มาใส่สิ เห็นไหมครับว่าการทำ pitch มันไม่ได้ยากเลย มันมันแค่ต้องตอบสองเรื่องนี้แหละ ปัญหาคืออะไร และคุณมีอะไรมาแก้ปัญหา เสริมอย่างสุดท้าย แล้วทำไมผมต้องเชื่อคุณด้วย ทำไมคุณถึงเป็นคนที่ดีที่สุดในการทำเรื่องนี้ ทำไมคุณคือคนที่ดีที่สุดในการจะมาแก้ปัญหาเรื่องนี้ เช่น คุณอาจจะมีประสบการณ์ในเรื่องนี้โดยตรง คุณเข้าใจปัญหาทั้งหมดของเรื่องนี้ เพราะคุณคือคนที่ประสบเรื่องนี้มา หรือคุณวิจัยเรื่องนี้มาสามปี คุณเรียนเรื่องนี้มาสี่ปี คุณอยู่ในอุตสาหกรรมนี้มาสิบห้าปี คุณจึงเข้าใจว่ามันไม่มีอะไรมาแก้เลย คุณจึงคิดอะไรใหม่ๆออกมาเพื่อแก้ นี่คือสิ่งที่ผมอยากรู้ว่าทำไมต้องเป็นทีมคุณในการมาแก้ปัญหานี้ ผมว่าทั้งหมดการ pitching มันมีแค่นี้ แต่ขอย้ำเตือนไว้อย่างหนึ่งนะครับว่ามันไม่ใช่สูตรสำเร็จที่เราจะต้องเอาสามเรื่องนี้มาเรียงลำดับกัน เห็นไหมครับว่าการ pitch มันเป็นเหมือนการสร้างภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง ภาพยนตร์บางเรื่องอาจจะ เอาปมแล้วค่อยมาคลี่ ภาพยนตร์บางเรื่องอาจจะเฉลยตอนจบก่อน แล้วค่อยมาคลี่แบบ reverse กลับไป มันสุดแท้แล้วแต่คุณนะครับ คุณคือผู้กำกับคนหนึ่ง คุณต้องทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้มันออกมาแล้วน่าสนุกที่สุด ว่าคนฟังจะรู้สึกยังไง มันแล้วแต่เราเลย